สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja อีกครั้งนะคะ ของวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปถัดจากนี้นะคะ ยังไม่ได้เก็บชั้นเลย นี่ค่ะ ซื้อของมาวันนี้ก็มีกุ้งนะคะ กุ้งนี่ถูกนะคะ นี่ไซส์เบ้อเร่อเลย ช่วงนี้กุ้งจะถูกหน่อยนะคะ 249 บาทนะคะ โลนึงเดี๋ยวเอามาสักเท่าไหร่เนี่ย หมดเนี่ย 69 บาทนะ กุ้งดูตัวเลยไซส์ใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วเบียร์นะแล้วเบียร์จะลองนะคะ น้ำปลาร้านี่ค่ะ น้ำปลาร้าขวดละ 30 บาท ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ อันนี้ของยี่ห้ออะไรนะ นี่ค่ะ ดูกันเองนะคะ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้เบียร์ไม่เคยกินนะ เคยกินแต่มียี่ห้อเนาะเราจะลองดูนะคะ น้ำปลาร้า30 บาทจะอร่อยสู้กับขวดละ 50 ขวดละ 49 39 อะไรอย่างนี้ป่ะ นี่ขวดละ 30 บาทนะคะ ขึ้นห้างนะคะ น้ำปลาร้าอย่างนี้ขึ้นห้าง เดี๋ยวลองมาตำดูนะเขามีเห็ด เข็มทองนะ อร่อยมากเลย ซื้อมาแพ็ค ก็แบ่งมาทำนี่ฮะมีกุ้งแล้วเดี๋ยวจะกินส้มตำค่ะ ไม่ได้กินส้มตำมานานห่างหายเนาะจากการทำงานเนาะเข้ากะบ่ายเลิกเช้าเลิกเช้าอะไรเงี้ยมันไม่มีแรงแย่ไม่มีเวลาอัดคลิปเลยก็เลยหายโอ้โห วันนี้ได้พักผ่อนเนาะก็เลย มาทำคลิป เดี๋ยวจะตำส้มตำมาทานกันนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็มาเจอกันในมาตำส้มตำเนาะโอ้ก็รู้อยู่เนาะตั้งแต่ต้นคลิปที่บอกอยู่ว่าตำส้มตำนะเดี๋ยวจะตำนะวันนี้ก็นี่อ่ะ ปลาร้า30 บาท อยากลองเนาะ ถ้าเกิดว่าอร่อยติดใจ beer benja ก็จะซื้อมาอีกถูกด้วยนะคะถึงแม้จะไม่รู้ว่ายี่ห้อดังหรือเปล่านะเพราะเบียร์ไม่เคยเห็นเบียร์เพิ่งเห็นหน้าตาแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าเก่าแสดงว่าดีเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองตำดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะเพราะว่าจะสู้ยี่ห้อเก่าที่เบียร์เคยตำได้หรือเปล่าเนาะนี่แล้วเบียร์จะใส่ตอนดิบลงไปด้วย <laughs> ใส่ตอนดิบไปด้วยนะคะ นี่มะละกอค่ะ มะละกอฮอลแลนด์กรอบมากนะคะเพื่อนๆนี่ฟังเสียงกรอบมาก มาเดี๋ยวจะตำแล้ว รู้สึกว่ามะละกอก็ ไม่แก่สักทีนะต้นนี้คอเป็นพวงจนต้นล้มต้นหักแล้วนะ มาจะตำละ เดี๋ยวไปดูตอนกินเลยดีกว่าเนาะตอนตำเดี๋ยวมันจะยาวไป นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะคะโอ้พริกมันเหนียวเนาะมันเลยตำไม่แหลกมันก็เลยสีสันก็เลยไม่แดงเนาะแต่ความเผ็ดการันตีนะคะพอลองชิมไปเมื่อกี้นี้นะเพราะเบียร์ใส่พริกสดไปด้วยเนาะพริกสดแดงแต่เสียดายที่ว่าพริกเม็ดใหญ่เนาะมันตำไม่แหลกมันก็เลยดูแดงไม่สีสันไม่น่ารับประทานเนาะแต่ถ้าดูนอกกล้องนี่ก็อร่อยนะได้อยู่นะดูน้ำปลาร้าเขา นี่นะคะ ก็ตำอร่อยได้อร่อยนะคะ ผลก็คืออร่อย อร่อย ถ้าเสียดายถ้าพริกจัดจ้านกว่านี้ หรือตำพริกมันเหนียวค่ะ อย่าลืมเอาไปตากแดดก่อนเนาะใส่กระปุกไว้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่านะคะ เห็ดนี่เบียร์ก็เอาฉาบน้ำมัน ฉาบกันในกระทะเนาะพร้อมกุ้งเหมือนกับอบอะใช้ฝาแก้วอบไว้นะ มาค่ะ มากินกันแบบหน้าสดๆเลย เห็ดเปล่าๆก็อร่อยเนาะ หอมมันกุ้ง อบพร้อมกุ้งค่ะ ตอนดิบ กุ้งแน่นมาก ตัวใหญ่เนื้อแน่น ดูสิ แน่นมาก กินน้ำส้มตำนะ อร่อย มือล้างนะคะ มือล้างแล้วนะคะ 3 รอบ 4 รอบ เนื้อแน่นมาก เสียดายพริกตำไม่ละเอียดนะ มันก็เลยสีสันแบบนี้ ปกติ เบียร์จาชอบกินอะไรแบบเผ็ดๆ ซี้ดซาด เดี๋ยวคลิปหน้า <coughs> เบียร์จะใช้มือถือ เครื่อง 2,000 เนาะ ถ่ายคลิปแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะจุใจจะอะไรไหมเนาะ รอบนี้มาอวดเฉยๆรอบที่แล้วมาอวดเฉยๆเนาะรอบนี้ยังใช้เครื่องเดิมนะ อัดคลิปอยู่ อาหารรอบเช้ารอบเย็น <gasps> รอบเดียวกันเลยค่ะ น้ำปลาร้าอร่อยอยู่นะ ให้สีสันไม่จัดจ้านแต่รสชาติจัดจ้านอยู่นะคะเผ็ดอยู่นะคะ คลิปนี้มากินพอหอมปากหอมคอนะเพื่อนไม่ทานจนจบคลิปไม่ถ่ายจนกินหมดนะคะ ยาวไปเพื่อนจะรำคาญ เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยกุ้งตัวโตๆ กับ ส้มตำ รสเด็ด สีสันจะไม่เด็ดแต่ ส้มตำรสเด็ดเนาะ อาจจะได้อยู่มุมเดียวเนาะเพื่อนๆจำเจหน่อยนะ นี่ ตัวโตโลย ดูสิน้ำนุ่มมากเลย ได้น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็เข้ากันอีกแบบนะ เป็นกุ้งโชว์หน่อย กุ้งสด ตัวใสเนี่ยเลยตอนเอามา <coughs> ไม่กล้ากินกุ้งตลาดแต่กล้ากินกุ้งในห้างเพื่อนๆ มันต่างกันตรงไหน กุ้งในห้างระดับห้างเนาะเขาต้องมีการ ดูแลการเช็คการอะไรก่อนขึ้นห้างอยู่แล้วเนาะก็น่าจะปลอดภัยอยู่เนาะ อ้าว อ้ำอีกตัวนะคะ เน้นๆค่ะ ส้มตำสีสันไม่จัดจ้านแต่รสชาติจัดจ้านมากค่ะ น้ำปลาร้าเลิศอยู่นะ30 บาทก็ตำได้ เดี๋ยวไปฉีกตอนท้ายนะคะเพื่อนๆ ตอนปลาร้า ไปฉีกให้ดูนะ ฉีกเองแล้ว กุ้งอีกตัวนะคะก่อนจบคลิปก่อนล่ำลาไป ตำส้มตำกุ้ง ห่างหายไปนานเนาะเจอจาก็คือ ว่าเป็นเวียนมาบ้างอะไรอย่างนี้นะก็ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ลืมไม่เลือนกันนะคะที่เข้ามารับชมนะ เดี๋ยวจาก็กลับไปเสมอนะอาจจะไม่ได้คอมเมนต์เนาะแต่ <coughs> อยากบอกว่าก็เห็นกันอยู่เนาะเพราะว่าบางทีทำงานเนาะทำงาน เข้าบ่ายเลิกเช้าเนี้ยมันเพลียมันเหนื่อยเนาะบางที ทำอะไรกินอะทำกินทุกวันค่ะแต่ถามว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปมาให้ทุกท่านดูมาอัปเดตชีวิตบ้างก็คือว่ารีบกินรีบอาบน้ำรีบนอนค่ะบางทีต้องอาบน้ำ รีดผ้าอะไรเงี้ยต้องรีบนอนรีบพักผ่อนค่ะเพราะเวลานอนไม่กี่ชั่วโมงเองไม่ถึง6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะ อร่อยมาก ซดน้ำปลาร้าฮวกๆก่อน น้ำส้มตำอร่อย อร่อยจังหู้ กุ้งเป็นกองเลยเพื่อน ดูสิ ขออนุญาตล้างมือก่อน ยังไม่ได้จัดของเลยนะคลิปต่อเนาะคลิปต่อเนื่องแต่แบ่งเป็น2ตอนเนาะเพื่อนๆหลังจากที่หายไปนานเนาะเดี๋ยวจะจัดบ้านเดี๋ยวจะจัดอีกแล้วก็จะรีวิวอีกนะคะก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ เป็นกำลังใจให้ beer benja ด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะถ้ากดกระดิ่งก็จะกรุณาขอบคุณนะคะเดี๋ยวโฆษณาอย่ากดข้ามนะคะเป็นกำลังใจให้ beer benja ด้วยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะใช้มือถือเครื่องละ 2,000 ถ่ายคลิปให้ดูค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ